จะจัดการนักท่องเที่ยวจีนเถื่อน จีนเทา ทำได้ง่ายมากเลยครับ โดยการจัดการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันครับ จะปล่อยเกียร์ว่างไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ต้องทำงานเชิงรุกครับ คอนโดไหนมีนักท่องเที่ยวเถื่อนจีนเทาไปพักกันอยู่เยอะๆเนี่ยครับ ไปตรวจจับเลยครับ เพราะมีความผิดทางอาญาตามกฎหมายอยู่แล้ว ดีไม่ดีนะครับ ต้องจับประธานนิติบุคคล กรรมการนิติบุคคล หรือผู้จัดการนิติบุคคล หรือผู้ให้เช่าให้ที่พักพิงกับคนต่างด้าวพวกนี้ จัดการให้เรียบครับ เพียงแค่เชือดไก่ให้ลิงดูเนี่ยครับ รับรองหมดแน่ๆ แต่อย่าเป็นแบบไฟไม่ฟางนะครับ ต้องทำต่อเนื่องครับ ที่เมืองไทยเป็นอย่างอย่างนี้เนี่ยครับ เพราะความย่อหย่อนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเองครับ อย่างผมเคยไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินที่ประเทศจีน ผมก็ซื้อคอนโดได้ครับ แต่ต้องอยู่ที่นั่นมา หนึ่งถึงสอง ปีก่อนนะครับ ไม่ใช่มาถึงก็มาซื้อกันส่งเดช และอยู่ได้แค่ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ไม่ใช่อยู่ได้ชั่วกาลประวัติศาสตร์เหมือนอย่างในประเทศไทย เรื่องแบบนี้แก้ไม่ยากครับ